น้องเรียน TCAS 2 รอบ
เคมีอย่างเงี้ยผมจดพวกข้อผิดแล้วก็พวกข้อยกเว้นอะไรพวกเนี้ยข้อที่ผมเคยทำโจทย์เองแล้วผิดรวมๆกันก็ประมาณ50หน้าแล้วถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนพักผ่อน
สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับพบกับพี่เคนอีกครั้งนะครับผมนะครับรายการที่จะนำเอาน้องๆนะครับของ On Demand นะครับผมนะที่ประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับมาคุยกันนะครับเพราะเราถือว่าเป็นหนึ่งในท่านที่บรรลุธรรมแล้ว วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องกานต์นะครับผมนะ
สวัสดีครับชื่อกานต์ กิตติรัตน์พัฒนาครับชื่อเล่นชื่อการมาจาก The Essence School กำลังเข้าศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เป็นน้องอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่เนี่ยเข้ามหาลัยก็ไม่ใกล้ไม่ไกลกับ On Demand ของเรานะครับผมนะก็อยู่ถนนเส้นๆใกล้ๆกันแอบเห็นคะแนนของน้องนะเข้าคณะแพทย์นี่ก็ว่าโอเคแล้วนะฮะนะพอเห็นคะแนนสอบนี่ก็โหดพอสมควรนะครับผมนะเล่าคะแนนเคมีฟังได้ไหมครับว่าเคมีเลเวลปีเนี่ยของเราที่สอบนะครับได้เท่าไหร่ครับ
เคมีปีนี้ได้90ครับ
บอกเลยนะครับว่าเคมีเนี่ยก็เป็นวิชาไม้เบื่อไม้เมาของเด็กหลายๆคนนะครับแล้วก็พอน้องเหยียบไปในย่าน 90 เนี่ยมันแปลว่าคะแนนหายไปแค่10 คะแนนไม่คุยไม่ได้นะครับเพราะว่าวิชาที่คนอื่นเนี่ยเขาเขี่ยทิ้งมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าวิธีรับมือแล้วรับมือยังไงเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้ประมาณทีมงานมาบอกว่าน้องเรียน TCAS 2 รอบ
ใช่
นะฮะนะรอบแรกเรียนตอนไหนครับ
เรียนตอนช่วงม.4 ขึ้นม.5 ครับ
ปลายม.4 ขึ้นม.5
ใช่
เรียนจบไหมรอบจบไหม
ขาดอินทรีย์บทหนึ่งครับ
ไม่ทันนิดนึง
ใช่
อ๋อและอีกรอบหนึ่งเรียนตอนไหนครับ
อีกรอบหนึ่งเรียนตอนม.6 ครับ
เรียนตอนม .6 แล้วก่อนที่จะเข้าเรื่องเนื้อหาเคมีเนี่ยน้องรู้สึกว่าพัฒนาการดีไซน์ปกพี่เนี่ยมันเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นไหม
ม.6 เทอมหนึ่งเลย ต้องเรียกว่าวิวัฒนาการย้อนหลัง
<laughs> ก็คืออยากจะได้ปกนักสัตว์มากกว่าปกที่เป็นปกหน้า
แล้วแต่คนชอบครับแต่ว่า
ผมชอบอันที่มีหน้ามากกว่านะครับผมนะทีนี้ถามดีกว่าว่า
ก็โอเค
วิชาเคมีเนี่ยมันเป็นไม้เบื่อไม้เมาของเด็กหลายคนนะครับผมเนี่ยเรามีความรู้สึกนั้นตั้งแต่แรกช่วงแรกๆมีไหม
ไม่มีเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เรียนมาเรียนเล่มเนื้อหาก่อนตอนเปิดเทอมม.4 อะครับช่วงนั้นเรียนคอร์สเนื้อหามันก็มันเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าตัวเนื้อหาคอร์สเนื้อหาเขาไม่ได้อัดมากเนาะในส่วนของเวลาสอนเวลาพูดมันก็จะช้าๆอยู่ทำให้เวลาเรียนมันก็ยังเข้าใจอยู่
แสดงว่าตลอดทางเนี่ยน้องไม่มีความรู้สึกว่าเป็นวิชาที่แบบอึดอัดกระอักอ่วนจะอ้วกไม่อยากเรียนอยากเทพร้อมทิ้งอะไรเงี้ยน้องมีความรู้สึกนั้นบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีเลย
ก็แปลว่าเหมือนน้องได้ปูพื้นเป็น step แต่แรกคือมันระวังเราง้างธนูถูกทิศเนี่ยเราปล่อยไปยังมันก็ต้องโดนเป้าตอนที่เราเรียนที่เป็นTCAS ยาวๆมาครับจริงๆก่อนหน้านี้เราก็เรียนเนื้อหาถูกป่ะ
ใช่ครับ
แล้วอะไรทำให้อยู่ดีกระโดดไป TCAS ตอนม.4 ปลายๆเลยครับอะไรหรือเปล่า
จะมีแบบแข่ง ตอบปัญหา Chem Test สอวนอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อก็คืออยากจะ
ก็เลยอยากจะ
นำไป
นำไปเลย
พอเราเรียนเนื้อหาไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีบทที่มันยากกับบทที่มันง่ายแล้วรู้สึกว่าโซนไหนง่ายแล้วก็โซนไหนยากไหมครับ
ตัวผมจะชอบเกี่ยวกับพวกคำนวณอะไรพวกนี้แต่ว่าจำก็เรียนได้นะครับก็ยังสนุกอยู่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบสุดก็คงเป็นกฎเบสเพราะว่ามันใช้ทั้งปริมาณสารแล้วก็สมดุลคือมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคพอทำได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลือก
เลยไม่อยากทำ
5 เล่มแล้ว ก็คงจะเป็นตัวนี้มากกว่า
เพราะเคมีเนี่ยเป็นวิชาที่เด็กหลายคนจะเล่าให้ฟังว่าบทท่องมันจะยกเว้นเยอะต้องจุกจิกมันอย่างนี้นะแต่มันก็มีอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วยกเว้นอย่างนี้อย่างนี้นะระวังนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเรารับมือกับปัญหานี้ยังไง
ก็มีจดสรุปอะครับเป็นหน้าจดมีแต่ข้อยกเว้นเลยผมก็จะทำเป็น bullet point ว่าแบบ บทนี้มีข้อยกเว้นอย่างนี้บทนี้มีข้อยกเว้นอย่างนี้เคมีอย่างเงี้ยผมจดพวกข้อผิดแล้วก็พวกข้อยกเว้นอะไรพวกเนี้ยข้อที่ผมเคยทำโจทย์เองแล้วผิดรวมๆกันก็ประมาณ50หน้าแล้ว
เป็นพวกแบบว่าต้องระวังใช่ไหมครับอย่างTCASเราเรียน2รอบการบ้านมันจะเยอะมากทำไหม
ใช่ ก็ทำครับ Problem must do
ทำตามที่ทำก็ทำปกติ
ทำหมด
อ๋อทำปกติเราควบคุมตัวเองยังไงให้เราสามารถ เรียนได้เพราะมันต้องมีวินัยสูงเราทำยังไงให้สามารถที่จะฟังจนจบได้
มันมี2ประเด็นก็คือการเรียนกับการทำโจทย์การเรียนเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามี passion มีเป้าหมายของตัวเองเรานึกถึงเป้าหมายมันก็อยากจะตั้งใจเรียนอยู่แล้วครับแบบว่าเราอยากจะไปถึงเป้าเราก็ต้อง เรามันไม่มีทางลัดอยู่แล้วในการเรียนยังไงเราก็ต้องทำทำทำปกติผมชอบทำโจทย์อยู่แล้วแล้วมันแบบเหมือนได้เป็นการทดสอบความรู้ว่าเราใกล้เข้าไปถึงแบบเป้าหมายของเรามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าสุดท้ายมันคือการทำเพื่อเป้าหมายของเราถ้าเกิดว่าอะไรที่มันทำแล้วเราจะประสบความสำเร็จเราก็ทำ
เป้าของอาชีพเป็นเป้าแรกของเราเลยไหมหรือตอนที่เรียนม.4 ม.5 ไม่ใช่เป้าอาชีพเป็นหลัก
อย่างแรกคืออยากเก่งก่อนแต่คำว่าเก่งมันดูเป็นแบบคำที่นิยามยากก็เลยต้องหาอะไรมาจับอย่างเช่นสอวนตอบปัญหาวิชาการหรือว่าคณะอะไรเงี้ยครับ
คณะ ลอย นั่นหมายความว่าเราก็มีเป้าหมายระยะสั้นระยะยาวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอย่างคณะแพทย์เนี่ยที่เราเข้าเนี่ยเราวางมาแต่แรกเลยไหมว่าคือเรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเราจะต้องสอบอันนี้
พี่ชายผมเรียนกับพี่เคนเหมือนกันเนาะตอนนั้นคือเขาจะห่างกับผม6ปีก็คือผมม.1เขาก็เอนทรานพอดีตอนนั้นเขาก็ได้เข้าหมอรามาครับ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราแล้วระหว่างที่แบบเวลามันดำเนินไปเรื่อยๆก็เรียนปี1ปี2ปี3พี่ผมนะแล้วผมก็ค่อยๆขึ้นม.1ม.2ม.3มันก็ได้เห็นว่าเออมันก็เขาก็ดูมีความสุขกับการเรียนก็ยังพอมีเวลาว่างมาหาครอบครัวอยู่บ้าง อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าดูเป็นอาชีพแบบเป็นสายงานที่ดูได้บุญแล้วก็มั่นคงผมก็เลยแบบค่อยๆคิดว่าแบบ
มีแรงบันดาลใจ
ใช่
ทีนี้คำถามพี่ก็คือว่าในเส้นทางอันยาวนานของเคมีเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีลืมเพราะหนึ่งมันเยอะสองมันกินเวลานานและประกอบกับน้องก็ต้องเรียนหลายวิชาเราทำยังไงให้มันยังอยู่ได้หรือกลับมา
ผม เรียนอย่างเคมีอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมน่าจะเรียนอย่างน้อย3รอบบางบทก็3บางบทก็4ถ้าเกิดว่าแบบคร่าวๆเลยก็คือคอร์สเนื้อหาของ OnDemand
เนื้อหาแรก
คอร์สเอ็นรอบแรกเรียนกับที่โรงเรียนแล้วก็คอร์สเอ็นรอบ2แล้วก็ upskill ด้วยก็ประมาณ4-5รอบเงี้ยครับแต่ละบท
เพื่อให้มันไม่ลืม
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
มันเห็นเรื่อยๆมันก็ไม่ลืมอารมณ์ประมาณเราดูการ์ตูนตอนหนึ่งซ้ำๆซ้ำๆ4-5รอบ
มันจะเก็บ detail
ใช่ครับมันจะทำให้เราแบบว่าเปลี่ยนมุมมองด้วยบางทีในเทปหนึ่งมันอาจจะโฟกัส core ตรงนี้มันก็จะมีบางอย่างที่เรียนรอบแรกเราไม่ได้โฟกัสเพราะว่ามันไม่ใช่ core หลักแต่มันทำให้เราทำโจทย์ได้มากขึ้นเราก็จะไปเก็บตรงนั้นได้ในรอบต่อๆ
แล้วเราคิดยังไงกับคนที่รู้สึกว่าพอเป็นวิชาที่มันต้องใช้เวลาปุ๊บเนี่ยทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่มันเป็นแผนที่มันทำได้ไหมอย่างเช่นอาจารย์บางคนเขาจะแนะนำเด็กว่าทิ้งไปเลยเคมีทิ้งไปเลยนั่นทิ้งไปเลยนี่เพราะว่าสอบหมอเนี่ยโฟกัสแค่ชีวะกับอังกฤษก็พอเรามีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้
คือผมก็มีความเห็นว่าอย่างแรกก็คือเราต้องดูเป้าหมายก่อนว่าเป้าหมายคณะที่น้องๆอยากเข้าเนี่ยมันเป็นคณะที่มีการแข่งขันสูงมากน้อยแค่ไหนเป็นคณะอย่างแพทย์จุฬาอย่างเงี้ยที่แบบทุกคนคือ
อยากเข้า
อยากเข้ามากๆคะแนนปีล่าสุดก็ประมาณ77เต็ม100อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็
เรียบร้อย
ถ้าเกิดว่าเราทิ้งเคมีไปวิชาหนึ่งมันหายไป9 สมมุติเป็นหลุมเลย9คะแนนแปลว่าเราเต็ม91คนอื่นเต็ม100การที่เราจะทำได้77เต็ม91เนี่ยมันยากมากคิดว่าไม่ทิ้งเนี่ยดีกว่าอย่างน้อยก็เอาให้พอถูๆไถๆได้สัก
สูงมาก หลุม
60-70 คะแนนอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ในเส้นทางของเคมีเนี่ย upskill เนี่ยจริงๆแล้วเด็กที่เขามาเรียนส่วนหนึ่งก็คือเขาจะช่วยในการทวนและอันที่สำคัญจริงๆนะที่เด็กเขาพูดถึงกันก็คือตัว simulation เราได้สอบ simulation ที่เป็นข้อสอบของพี่ไหมครับ
ทำครับทำครบเลย6ชุด
เป็นเสียกำลังใจไหมครับ
ก็มีท้อเยอะอยู่ครับเพราะว่าก่อนทำซิมชุดแรกมันคือช่วงใกล้สอบแล้วที่ซิมมันออกมาช่วงนั้นมันจะมีงานแข่งตอบปัญหาของเคมีด้วยครับใกล้ๆกันเป็นของมศวที่ทำมาเขาเรียกว่าสวูเคมคอมอะไรเงี้ยครับซื้อไปตอนนั้นแบบผมได้แบบประมาณ
ครับ
90% ก็คือคะแนนนี่คือแบบที่หนึ่งเลยมาแบบ
ปรื๊ด
คือผมแบบมั่นใจในตัวเองมากแล้วมันเป็นสอบครบทุกวิชาครบทุกบทนะครับแล้วก็เป็นแนว Alevel ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราได้ทำ Alevel ได้แต่พอมาเจอซิมเนี่ยมันเหลือประมาณ50คะแนนนะครับทำชุดแรกๆใช่
จากร้อย แล้วเรารู้ไหมครับว่าเราคิดว่าเกิดจากอะไร
มันเกิดจากการบริหารเวลาด้วยหลักๆคือข้อสอบที่เคยเจอมาครับไม่ว่าจะเป็น mock ของแบบว่าที่ต่างๆหรือแม้แต่ว่าตัวข้อสอบเก่าอย่างเงี้ยความยากมันก็ไม่ได้ยากขนาดที่เราจะต้องข้ามเวลาเจอแบบเจอข้อยากมันก็ยังทำได้ไม่ต้องข้ามแต่ว่าซิมเนี่ยถ้าเจอข้อยากแล้วไม่ข้ามอันนี้คือปัญหาใหญ่จริงๆเพราะว่ามันติดทีมันไม่ได้ติด3-4นาทีเหมือนข้อยากที่อื่นมันติดทีมันติดแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
ที่ต่างๆเนาะ คิดไม่ออก
ใช่มันคิดไม่ออกคิดแล้วแบบไอ้ครึ่งชั่วโมงก็ไม่ใช่ว่าทำได้ด้วยนะ
แล้วเวลาฟังเฉลยมันแบบฟลุปเลยมัน
ฟังเฉลยมันดีขึ้นครับคืออย่างน้อยมันมีตัวมาสะกิดแล้วว่าเราต้องไปทางนี้หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟังเราไม่รู้เรื่องก็ยังมีระบบเคลียร์ซึ่งผมก็ถามบ่อยมากถามจนแบบ
ลุกเป็นไฟ นะ
ถามจนแบบเยอะเยอะจริง
แต่หลังๆเราก็ได้ชุดแรกๆเราก็พัฒนามาจน80กว่าเลยนี่ใช่ไหม
ๆใช่ครับชุดหลังๆก็เริ่มดีขึ้นเพราะรู้ว่าต้องข้ามอะไรอย่างงี้
จริงเป้าหมายเรื่องบริหารเวลาแหละครับคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าในการทำสอบจริงๆนะครับยกยิ่งวิชาเคมีเนี่ยมันไม่ใช่ทุกข้อเราจะทำได้ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจากสนามเด็กๆอื่นที่ไปสอบมาคือกะจะเอาทุกข้อแล้วต้องรู้วิธีการข้ามการกลับมาทำการตัด choice เนี่ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่มันวางไว้เพื่อให้มันสูงขึ้นมันมี moment ของการบริหารเวลาไหมที่เรารู้สึกแบบว่าไม่อยากเรียนแล้วขอพักก่อนขอหยุดก่อนขอไม่เรียนขอเราไปทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำในเวลาที่ควรจะทำเรื่องเรียนนี่เราควบคุมตัวเองยังไง
มันจะมีช่วงม.5 ครับที่แบบว่าหมดไฟแล้วแบบผมเรียนแบบคอร์สเอ็นจบรอบแรกอะครับมันก็หมดไฟแบบไม่อยากจะทำต่อแล้วแต่ว่าพี่ชายก็แนะนำว่าถ้าไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียนพักก่อน2-3 วันหยุดแล้วมันก็กลับมาคือความรู้สึกอยากเรียนอยู่ๆมันก็กลับมามันเป็นความรู้สึกที่ว่า2ปีที่ผ่านมามันคือช่วงม.5 เทอม2ครับแบบผมเรียนมา2ปีแล้วใช่ไหมในช่วงมปลายมันเป็นความรู้สึกว่า2ปีที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าเราหยุดตอนเนี้ยไอ้2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะ
เปล่า
มันคือไม่มีค่าแล้วหรือว่าแบบมันต้องมาตามเก็บทีหลังซึ่งมันยากมันมาทำให้เรามีไฟแล้วก็เราก็นึกถึงเป้าหมายร่วมด้วยแล้วก็นึกถึง2ปีที่ผ่านมานึกถึงทุกอย่างครับอดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบันพอรวมๆกันมันก็กลายเป็นว่าเรามีไฟอยากทำต่อ
แสดงว่าหลักๆคือเราตั้งที่เป้าหมายใช่ไหมครับคือหยุดไปบ้างแต่ต้องกลับมาที่เป้าหมาย
ใช่ครับ ใช่
ในมุมของการตั้งเป้าหมายครับผมมันก็ต้องมี moment ที่มันเขาเรียกว่าหลุดอะเวลาหลุดนี่เราหลุดจากเรื่องอะไรเรื่องเกมเรื่อง Netflix เรื่องหรือเรื่องอะไร
ไม่ค่อยอะครับแบบว่าส่วนใหญ่ผมแบบชอบเรื่องเรียนอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่เริ่มใช่
โอ้ยได้เปรียบได้เปรียบได้เปรียบเพื่อนเยอะงั้นมันต้องกลับมาทางตรงข้ามละแสดงว่าน้องก็จะค่อนมาทางแบบซีเรียสแล้วแต่ซีเรียสปุ๊บมันจะเครียดสะสมไม่รู้ตัว
ใช่
เราทำยังไง
ก็มีพักบ้างครับแบบว่าหาอะไรกินอย่างนี้ก็ได้หรือว่าออกกำลังกายตีแบดเข้าฟิตเนสแต่ว่าส่วนใหญ่ความเครียดมันก็ช่วยเป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจในการไปต่อได้นะแบบว่าส่วนหนึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่เครียดเลยเนี่ยอันนี้มันจะแปลกๆใช่มันจะเบาไปคือแบบว่าช่วงม.4
มันเบา ไป
อย่างเงี้ยครับหรือม.5 มันยังไม่เข้าใกล้ตอนตัว Alevel เนาะผมก็อ่านหนังสือได้ก็แบบวันหนึ่ง4ชั่วโมงนี่คือเหนื่อยล้านอนแบบ4-5 ชั่วโมงเยอะมากแล้วสำหรับวันหนึ่งแต่พอม.6 มันเข้ามาถึงปีสุดท้ายมันทำให้เรามีความเครียดสะสมมีความเครียดมีความกดดันในตัวเองใช่มันก็ทำให้เราทำได้ดีแบบว่าทำโจทย์อ่านหนังสืออะไรพวกนี้ได้มากขึ้น
กังวล พี่ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะครับก็คือว่าจริงแล้วเราคิดว่าเรามาเตรียมตัวตอนม.6 แต่ที่เราเล่ามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการ TCAS แต่เนิ่นๆการอ่านหนังสือ 4-5 ชั่วโมงตั้งแต่ม.4 เนี่ยจริงแล้วเราเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคือวันที่คนอื่นเขาเตรียมตัวมาในม.6 อ่ะนั่นเป็นวันที่เราทวนแล้วขณะที่ม.4 ม.5 เราค่อยๆทำมาโดยไม่รู้ตัวใช่ไหมครับผมนะพี่คิดว่าแนวทางน่าสนใจมากๆเลยก็คือว่าการแบ่งสิ่งที่เราต้องไปยัดตอนม.6 กระจายมาตอนม.4 แล้วก็กระจายมาตอนม.5 นะครับทีนี้ขอถามเนี่ยว่ามี Strategy ไหมกับวิชาอื่นๆอะไรที่รู้สึกว่าเป็นอุปสรรคไหมยากหน่อย
อังกฤษแล้วนะครับภาษาอังกฤษ
อังกฤษมีความรู้สึกนั้นรับมือยังไงกับมันครับ
คือเอาจริงๆผมก็ยังรับมือได้ไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายคะแนน A-level ออกมาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นตัวภาษาอังกฤษ
ในความคิดของเราเนาะ
ใช่แต่ว่า
แล้ว ทำไงดี
ก็รู้สึกว่าทำไปเรื่อยๆผมก็
เริ่มแต่ม.4 เลยไหม
โหภาษาอังกฤษนี่ไม่ชอบตั้งแต่ประถม
ไม่เบื่อไม่เมา
ตั้งแต่ป.1 เข้าไปเรียน grammar คือผมแบบไม่เอาเลย
ไม่เด็กสายวิทย์จะเหมือนกันสมัยพี่เป็นเด็กพี่ก็ไม่ค่อยชอบเรียนภาษาทุกวันนี้เรียนไม่หยุด <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะภาษาเราเกลียดมากเลยเพราะมันท่องจำคือแน่นอนมันไม่ใช่วิชาที่เราหลักนะไม่ใช่ first love ภาษาอังกฤษแต่ว่าเราทำไงให้คะแนนมันพาเราเข้าสู่คณะแพทย์ที่ต้องการได้
หลักๆคือของผมจะเป็นทำโจทย์คือผมมาเรียนคอร์สเนื้อหาแล้วของที่นี่ก็เรียนครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกับวิชาอื่นกลายเป็นว่าผมเรียนอะตอนเรียนมันรู้เรื่องทำโจทย์ ในคอร์สอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ว่าอย่างวิชาอื่นอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แล้วอย่างวิชาอื่นพอออกมาข้างนอกมันก็ยังทำได้อยู่แต่ภาษาอังกฤษจะไม่ใช่พอออกมาแบบทำ mock ทำข้อสอบเก่ากลายเป็นว่าแบบลืมที่เรียนไปเหมือนมันไม่ชอบจริงๆมันไม่เข้าหัวอะไรเงี้ยครับก็เลยแก้โดยการก็ทำไปเรื่อยๆทนทำทนทำโจทย์ทนคือปัญหาหลักของภาษาอังกฤษคือทำไม่ทันคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ทำอย่างน้อยโอกาสที่มันจะถูกก็ยัง
ก็ดีกว่า
มีกว่าที่เราไม่ได้ทำเลยอะครับก็เลยเร่ง speed ตัวเองเน้นไปทำ speed มากกว่าทำตัวความรู้
พี่อยากจะขอขยายความคำว่าทนทำนิดหนึ่งว่าทนทำเนี่ยยังไงทำไมถึงเราเรียกการทำโจทย์ภาษาอังกฤษว่าทนทำ
คือผมไม่ชอบภาษาอังกฤษแล้วการที่เราทำอะไรที่เราไม่ชอบมันก็เป็นเหมือนการแบบทนทำไปเรื่อยๆ
ก็คือกลับกันกับเคมีวิชาของคนอื่น
ใช่
เราแก้ปัญหาเรื่องทนทำยังไงนะคือทำยังไงให้ทนทำมันฟังดูไม่ง่ายเนาะ
อืม
เราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงเราปักยังไงให้แบบผ่านไป
ผมสอบ mock ของที่เนี่ยครับของ TCASter TCASter ตอนนั้นนะคะแนนแบบภาษาอังกฤษคือแบบเว้าลงไปเลยอะเคมีฟิสิกส์ชีวะเลขอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอเคแต่ว่าภาษาอังกฤษกลายเป็นว่ามันเว้าทำให้แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นจุดอ่อนเดียวของเราไม่ได้กังวลถึงขั้นที่ว่ามันจะถึง30หรือเปล่ากลัวยื่นไม่ได้
โอเค เดี๋ยวกลัวตกเลย
ใช่ก็เลยแบบพยายามทำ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 ไปเรื่อย
ซึ่งมีจริงนะภาษาอังกฤษอ่ะมีจริงๆเลยนะพี่เคยมีลูกศิษย์หลายคนที่แบบเก่งทางด้านสายวิทย์คณิตเนาะไม่ติดหมอเพราะภาษาอังกฤษ
ๆอืม
บางคนเรื่องสังคมด้วยซ้ำนะพี่เคยเจอหนักมากเลยสังคมภาษาอังกฤษนี่เอาเรื่องเหมือนกันทนทำเนี่ยมันทนน้อยลงเรื่อยๆไหม
อืม
ความหมายคือว่าแบบมันรู้สึกฝืนน้อยลงเรื่อยๆไหม
น้อยลงครับมันดีขึ้นช่วงแรกๆอ่ะผมซอย part ทำคือภาษาอังกฤษจะมี
ต้องอึดอัดมากเลยเนี่ย <laughs> อึดอัดมากเลย
แบบว่า conversation reading แล้วก็ part grammar
ครับ
ผมซอย part ทำเลยอะแบบว่าผมไม่อยากทำจริงๆก็เลยแบบทำเพียง20ข้ออะไรเงี้ยไม่จับเวลาด้วยเพราะแบบเรารู้สึกว่าแบบไม่ชอบจริงๆแต่พอหลังๆมามันอาจจะควบ2บท3 part 2 part อะไรเงี้ยมันทำไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นใช่
มันง่ายขึ้น มันความรู้สึกต้องทนมันต้องทนน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอดถามไม่ได้เลยที่ต้องถามเกี่ยวกับเรื่องรอบหนึ่งเพราะว่าเด็กหลายคนมันจะเข้าหมอปุ๊บเนี่ยบางคนก็จะรอบหนึ่ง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 อย่างเดียวน้องเป็นหนึ่งในนั้นไหมที่จะหนึ่งด้วยเนี่ย
ไม่เลยครับผมอย่างแรกคือภาษาอังกฤษเราไม่ได้ด้วยในส่วนนี้ก็คือ
เราวิเคราะห์ตัวเอง
ใช่ผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษผมไม่ได้ตอนแรกอ่ะคือผมได้อายุ6.5สอบตอนม.5 ก็จะไป ตอนแรกจะยื่นรามาเพราะรามาเป็นที่เดียวที่ยื่น 6.5 ได้แต่ว่าแบบว่าใจลึกๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเราเตรียมตัวมาเยอะเราก็อยากจะเข้ารอบ3อยากเข้าจุฬาด้วยเพราะว่าแบบบ้านอยู่ใกล้จุฬาด้วยใช่ก็เลยคิดว่าเอาจุฬาแล้วก็เอา
รอบสามต้องใช้รอบสาม
Alevel มัน
ชัด ชัด
ชัดเจน
แล้ว ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาครับสุดท้ายที่พี่อยากจะถามก็คือว่าถ้ารวบรวมเป็นบทเรียนที่จะให้กับคนที่รู้สึกว่าอย่างเงี้ยเคมีอ่ะเคมีน้องไม่ได้เป็นทนทำแต่สำหรับเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นทนทำเราคิดว่าเราจะประยุกต์ความประสบการณ์เราทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ทั้งเคมีเนี่ยเข้าด้วยกันให้กับผู้ชมรายการ
ผมคิดว่า ทางที่ดีที่สุดเลยก็คือพยายามทำให้ตัวเองชอบการเรียนนะครับถ้าเกิดว่าเราชอบเรียนมันจะไม่มีคำว่าทนทำหมายถึงว่าในแต่ละวิชานั้นๆนะถ้าเกิดว่าเราชอบผมชอบเคมีผมก็ไม่มีคำว่าทนทำเคมีถ้าเกิดว่า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเนี่ยมันจะกลายเป็นทนอยากให้แก้ที่ mindset มากกว่าแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ทันจริงๆก็ทำเพราะว่าเป้าหมายของเรามันคือตลอดชีวิตนะครับอาชีพ
ต้องมีศรัทธา
หนึ่ง ใช่
ใช่ไหม
คือการที่เราจะเข้าคณะคณะหนึ่งมันคือ define ชีวิตหลังจากนั้นได้พอสมควรการที่เราทนแค่แบบไม่กี่ปีในช่วงเนี้ยให้สอบเข้าคณะที่เราอยากทำสายงานที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ยทำได้มันก็ดีกว่าใช่ดีกว่าไปลำบากในอนาคต
ครับผม จริงครับผมนะดีที่สุดก็คือเราเริ่มต้นจาก mindset แต่ถ้าเราไม่สามารถคลาย mindset ได้อย่างน้อยเราต้องมีความมั่นใจว่าการฝึกฝนย่อมดีกว่าการไม่ฝึกฝนและการฝึกฝนที่ดีก็จะพาเราไปสู่คะแนนที่เหมาะสมคะแนนที่เพียงพอและคณะที่เราอยากได้ในที่สุดนะครับผมนะวันนี้พี่เคนขอบคุณน้องกานต์มากๆเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับผมนะคราวหน้าจะเป็นใครในหัวข้อใดนะครับโปรดติดตามนะครับวันนี้ก็ฝากกำลังใจนะครับให้เส้นทางของนิสิตแพทย์ปีหนึ่งนะครับนะจากรั้วอังรีดูนังนะครับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยให้ประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษขอให้เข้าสู่จุดที่เป็นเหมือนเคมีนะครับผมและแน่นอนครับคะแนน
ได้ครับ
90 อย่างนี้นะครับผมก็เป็นตัวอย่างที่ดีและคิดว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับไม่เทเคมีนะครับเพราะว่าเคมีทำคะแนนดีได้ไม่ใช่สิ่งสุดวิสัยอย่างแน่นอนนะครับวันนี้พี่เคนลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกคนครับถ้าชอบรายการของเรานะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ OnDemand วันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ